แล้วก็เสียง
I have lost concentration.
เอาให้มันดูลึกลับแล้วกัน โอเค ชื่อ นี้ขอตั้งชื่อแล้วกัน ตั้งชื่อว่า อะไรดีอะ มาเราโหวตกันนะครับโหวตที่ 1900 190 ตืดเอ้ยไม่ใช่ เอาชื่อว่า ไม่ละกันชื่อผมเอง next แล้วก็อัพค่า status magic กับ will power เสร็จแล้วก็อัพ cunning นิดนึง ค่า status มันค่อนข้างซับซ้อนนะเกมนี้ โอเค next ไปต่อเลย skill เริ่มต้น skill พูดชักนาวชักจูงโอเค skill แล้วก็ยังไงในเกมก็มี skill อีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ผมจะเป็น สาย Spirit Mana Drain Walking Bomb Mind Blast Spell Whip Grab Grab of Parasite Hero of Fin เอาพื้นๆก็คงจะต้องเป็น Lightning ก่อนแล้วกัน สายฟ้า 1 อัน แล้วก็ skill Mind Blast อีก 1 อัน เล่นที่ระดับ normal โอเค เกมนี้มันมีความยากถึงระดับ Nightmare
On a cliff overlooking the dark waters of Lake Ferelden
เนี่ย ผ่านหน้าผาไปดินแดนฮะ
stands the Tower Fortress that is home to the Circle of Magi.
Water Lake of หอคอย ซึ่ง ก็คือ Clinic of Mage
This tower is the only place in Ferelden
เป็นหนึ่งในสถานที่เนี่ยในที่เฟรเดน
mages may study their art and the powers of their kind.
ที่ เหล่าจอมเวทจะเข้ามา เรียนรู้
Within the high stone walls, the Circle practices its magic
กำแพง สูงใหญ่ที่จะ
and trains apprentices in the proper use of their powers.
กะแล้วก็เซอร์เหมือน
But the Circle Tower is as much a prison as a refuge.
ก็เหมือนว่าศาสนาเหมือน
The ever-vigilant Templars of the Chantry
สภาเวทมันเหมือนกับ คุกมากกว่า
watch over all mages,
โรงเรียนสอนอ่ะ
constantly alert for any sign of corruption.
เพราะว่าทุกคนจะถูกเฝ้าระวัง
This gilded cage is the only world you know.
อย่างใกล้ชิด แล้วเมื่อถึงเวลา
Found to be sensitive to magic at a young age,
ก็จะ ถูกนำไปฝึกฝนบนชั้นบน
you were torn from your family and grafted here as an apprentice.
สุ นั่นแหละนะ นั่นคือตัวเรา ตัวเราอยู่ไหนเอ่ย
Now,
นี่ไงตัวเรา
that apprenticeship is nearly over. All that remains is the final test,
การฝึกของเราได้แบบมาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว
the Harrow.
ถ้าเราฝึกผ่านนี้เสร็จก็คือเราจะ
Magic exists to serve man,
จอมเวท
never to rule over him. Thus spoke the prophet Andraste as she charged down the Tevinter Imperium, ruled by mages who had brought the world to the edge of ruin.
จอมเวทมีไว้เพื่อรับใช้และไม่ เออ โอ้ไม่ทันอะ แปลไม่ทันนะ
Your magic is a gift, but it's also a curse.
เวทมนต์มันเหมือนเป็นเหมือนของขวัญแต่ก็เป็นคำสาป
The demons of the Dream Realm, the Fae, are drawn to it and seek to Use you as a gateway into this world.
โอเค
This is why the harrowing
นี่คือเหมือน Howling
ritual sends you into
Howling ก็เหมือนเป็นโลกต่างมิติชนิดหนึ่ง นะ
There you will face a demon, armed with only your will.
แล้วเราก็ ต้องเข้าไปเหมือนเข้าไปในโลกต่างมิติฉันพร้อมหรือยังแล้วก็ เออ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า ฉันจัดการกับปีศาจไม่ได้เหรอ
It will turn you into an abomination, and the Templars will be
จะ ถ้าเปลี่ยนนายเป็น Abomination ก็คือพวกแปลกประหลาด และ Templar ก็จะสังหารนายซะ อันนี้คือ
very essence of magic and your gateway.
อิเรเลียม จะเป็นตัวสื่อกลางคำพาเข้าไป โล
Is a secret unto the
กมายา
child. Every mage must go through this trial by fire.
เออ แล้วก็จะไม่ทุกคนต้องผ่านการ
You succeeded, so shall
ทดสอบนี้ และเจ้าก็เหมือน กัน
your wits about you. And remember the fate is a realm of dreams. The spirits may direct, but your own will
เอ่อ ถึงแม้ว่าแบบจิตวิญญาณน่ะ
The apprentice must go through this test alone.
วิญญาณจะเป็นตัว กำหนด กฎเกณฑ์แต่ว่าตัวเรานะจะเป็นผู้เลือกทางเดิน เจ้าล่ะดิสวินก็บอกเจ้าพร้อมแล้วล่ะ โอเคครับผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามสินะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยอะ ชึบอันนี้เป็น ที่มัน พลังโอโม่ขาวมาก โอ้เย่ พลังโอโม่ขาวมาก หาวเป็นปกติ นะ Codex อัปเดต The Howling Among Appearance of Circle Nothing is regained with more near than Howling ก็ไอพวกไอ codex ก็เป็นเหมือนข้อมูลสำคัญ Knight Commander Gregorian First Enchantment Irelia จึ๊บโอเคมาเริ่มเดินกันเลยดีกว่า Rest of Healing เก็บไอเทมมา จึ๊บ โอเคอะไรก็ผมไม่ไอเนื้อเรื่องนี้แบบผมจะเก็บไว้อ่านคนเดียวครับแปลตอนนี้มันเสียเวลาเกินไป ยังไงเราจะเจอศัตรูแล้วก็ไล่เลยเวทมนต์แรก อาคาน่าโวแล้วก็ตามด้วยไลท์นิ่ง เออ ไอ้นี่มัน <laughs> เฮ้มันก้อนไฟฟ้ามันมีค่าต้านสายฟ้าเลย อ้าวซวยจะสิ เกมนี้จะมีแถบ ยังไงเกมนี้มันจะมีระบบ stop ถ้าแบบเราจะได้วางแผนลุย แล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยเลยซึ่งหน้าเลย
Flee while you can!
พันช์ อาคาน่าโบ เออ แค่นี้ยังเด็กๆหน้ามันเพิ่งจะเริ่มต้นเอง อาคาน่าโบ เข้าไปใกล้ๆแล้วต่อยซะ พันช์เรียบร้อย
I knew we could not lose!
ไปต่อไปต่อ
Someone else thrown to the wolves, as fresh and unprepared as ever.
ใครบางคน อะไร
It isn't right that they do this, the Templars.
อะไรเรา เจอโอ๊ยหนูน้อย
Not to you, me, anyone.
เออ ฮะนายมันหนูพูดได้ นะ
You think you're really here? In that body?
โอ้เนี่ย ที่ร่างกายฉันเหมือนหนูเพราะเจ้านายคิดว่าฉันเหมือนหนูต่างหากล่ะ
You look like that because you think you do. That's all I say.
เฮ้อ ก็เป็นทุกทีแหละ แต่
It's not your fault.
มันไม่ใช่ความผิดของนายนะ นายกับฉันก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะนะใช่ไหมล่ะ
Allow me to welcome you to the Fade. You can call me
อ่า ขอต้อนรับเข้าสู่โลกมายาจะเรียกเราฉันว่าเมาส์ก็ได้นะ
Mouse.
ว้าวนายเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้ด้วยเหรอก็อย่าง พูดแหละที่
Place, you are what you
นี่มันก็เหมือนกับแบบโลกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
I think I used to be like
ก็ฉันก็อาจจะเป็นเหมือนนายก็ได้นะเมื่อก่อน
The Templars kill you if you take too long, you see.
จะ เทมเพล่าจะ ฆ่านายถ้านายใช้เวลา
They figure you failed, and they don't want something getting out.
นานเกินไปอาจได้เวลาแล้วล่ะ ก็แค่ แบบใช้เวลาในการก็คงคิดว่า
That's what they did to me,
เออ
I think.
โอ้ย ไม่ทันอ่ะมันพูดกันเร็วมากเลย
I have no body to and you don't have much time before you end up the same.
ก็ คือเราต้องรีบอะนะ อ่าแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ
There's something here contained.
ก็มันมีที่นี่นะก็เป็นเหมือนกับนักสู้ฝึกสอนแล้วก็จะ
Just
เป็น
you have to face the creature, the demon, and resist it.
อสูรปีศาจ เราต้องแบบเผชิญหน้ากับอสูรปีศาจ
That's your way out. Or your opponents, if the Templars wouldn't kill you.
ก็ถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะเทมเพลล่าก็จะฆ่าซะ
Test. Tease for the creatures of the Fade.
แล้วทางออกไป ถ้าออกไปได้เทมเพลล่าก็จะไม่ฆ่าเรา ทำไมต้อง แบบมาเจอกับสัตว์ประหลาดแปลกๆด้วย
Question for those in the Maybe you'll be lucky enough to ask.
ก็ไปถามพวกที่อยู่ในหอคอยสิ
Maybe someday, so will I. There are others here.
ก็ถ้าโชคดีก็คง ได้ถามมาสักวันแล้วนะ
Other spirits. They will tell you more. DB help.
ก็
If you can believe anything you see. I'll follow,
เราจะ ตามไปช่วยเอง
if that's all right. My chance was long ago, but you
โอกาสของฉันมันจบไปแล้วตั้ง นานแล้วแต่ว่านาย
may have a way out.
แต่นายยังมีหนทางอยู่
The dangerous spirit is not far.
โอเควิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
Don't go near it unless you're ready to fight. That is where the test will take place. The creature can be anywhere.
ชิง นี่ก็เมาส์
It is dangerous to be out in the open like this.
วิ่ง
Not that hiding helps.
มันอันตรายถ้าจะอยู่ในที่เปิดโล่งกว้างอย่างนี้ แต่ถึงยังไงก็ซ่อนตัวไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีงั้นไปกันต่อเถอะขี้ เกียจคุยมาก
I'm ready if you are.
ฉันล้อมแล้วเหรอฉันจะพร้อมก็ต่อเมื่อนายพร้อมอ่ะ โอเค โอเคตัวละ เปิดฉากด้วยอาคาน่าโบจิ้ว วิ่งเข้าไปใกล้ๆ โอ้ยโดนยิงรอบหนึ่งยิงอีกนัดที่สองอาคาน่าโบ เรียบร้อย I choose you Pikachu ไอ้ตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย
As you
ยิงเลยอาคาน่าโบจิ้ว ยืนรอ อัก โอ้ยโอ้โห เกม RPG ก็อย่างเงี้ยมันคงไม่มีฉากแอคชั่นหวือหวาให้เราหรอก
Another.
Spirit of Valor
Another mortal thrown into the flames and left to burn, I see.
โอ้มนุษย์ลงมาที่ นี่อีกแล้ว
Your mages have devised a cowardly test.
เจ้าพวกจอมเวท เลือกที่ จะใช้
Better you were pitted against each other to prove your mettle with skill, to be sent unarmed against a demon.
การฝึกแบบคนขี้ ขลาด อืม ก็เออ ก็เจ้าเลือกที่จะ เหมือนแบบท้าทายแบบ pitty against each other to prove your melting with skill than to be sent unarmed against anyone อ๋อแบบว่าจะมารับการฝึกง่ายๆอย่างนี้เหมือนแบบว่า แทนที่จะเป็นเหมือนไปมือเปล่าแล้วก็ไปสู้กับปีศาจอย่างเงี้ย ก็เห็นด้วยนะแต่ก็ไม่ได้มีทางเลือกเลยนะใช่แล้วทางเลือก
Indeed,
แล้วมันก็ผิดพลาด
choice and the fault lies with the mages who sent you here.
คือทางเลือกที่เจ้าจะเป็นเมจมาอยู่ที่นี่
That you remain means you have not yet defeated your hunter.
และเจ้าจะต้อง
I wish you a glorious battle to come.
หวังว่าเจ้าจะเจอพบทบศึกหนักๆดีนะ เดี๋ยวจะต้องการ ความช่วยเหลือนะ
Of course, you are not the first
ก็แน่นะเจ้าจะไม่ใช่คนแรกที่ขอนะ
my I am not here to assist you.
ฉันไม่ได้มาเพื่อช่วย นะยังไงก็ตามแต่
My purpose is to seek perfection,
ก็ หน้าที่ของฉันคือ
creating the ultimate weapon for the pursuit of valor.
สร้างสุดยอดอาวุธ Ultimate Weapon นายเป็นคนสร้าง อาวุธทั้งหมดได้
They are brought into being by my will.
เลยเหรอ
I understand that in your world,
ทุก พวกเขาเอามาทั้งไว้ที่ นี่ด้วยความต้องการของฉันเอง
mages are the only ones who can will things into being. Those mortals who cannot must lead such hollow,
ก็พวกมนุษย์ที่ไม่สามารถก้าวข้ามความว่างเปล่าแล้วก็จะ
empty lives.
cannot those mortal who cannot much lead such a hollow empty life ก็มนุษย์ว่าที่แสนว่างเปล่าก็จะอยู่อย่างว่างเปล่าไปประมาณนั้นละมั้ง แล้วอาวุธพวกนั้นมันจะทำร้ายปีศาจได้หรือเปล่าไม่ต้องแน่นอนเลยที่นี่ทุกอย่างมีเป็นจริง
Without a doubt. In this realm, everything that exists is the expression of a thought.
หมดเป็นดั่ง ความคิด
Do you think these blades be steel?
คิดว่านั่นคือหลักเด็ก
The staves be wood?
ดาบแล้วก็ ธนูคันธนูคือไม้เหรอ
Do you believe they draw blood?
เชื่อว่า
A weapon is a single need for battle,
ก็คือแบบว่าทำ
and my will makes that need reality.
ไอ้หมอนี่มันทำให้ทุกอย่างเป็นจริงได้ My will make the real
Do you truly desire one of my weapons?
ต้องการอาวุธของฉันไหมล่ะจะให้ก็ได้นะถ้ามาดวลกันสักหน่อย
I will give one to you, if you agree to duel me first.
ก็ มารับการทดสอบจากฉันซะ
Valor shall test your mettle as it should be tested.
ก็ได้มาเลย
As you wish.
ตามต้องการเลยเจ้ามนุษย์
Battle until I am convinced you are strong enough to defeat your demon.
จะต้องการ ถ้าเราสู้กันกว่าเจ้าค่ะ ฉัน
If you do not convince me, I will slay you.
จะตัดสินใจว่าเจ้าแข็งแกร่งพอไม่งั้นเจ้าก็ตายแน่ๆเข้าใจแล้ว
Are these rules understood? Our duel begins now. Fight with valor!
เริ่มการต่อสู้ได้ ขอเปิดเชือกด้วย My Boss ตุ่มตามด้วยอาคาน่าโบ Lightning แล้วก็วิ่ง โอ้ย อาคาน่าโบ Lightning Spark
Now,
พอได้แล้ว พลังของ เจ้าผ่าน
strength is sufficient to the task.
แล้ว ไม้คาทานี้เป็นของเจ้า
Staff is yours.
ขอบคุณมากเลย
May you find glory in all your achievements.
ขอให้ชัยชนะของเจ้าเป็นรางวัลมันเป็นรางวัลที่เก็บไว้ ตอนนี้เราก็ได้ไม้คทามาแล้ว เย้ วารอนสตาฟ เป็นคทาเหล็ก เอาละเราไปกันต่อเลย Base of Healing หยิบมา
Yes.
โอ้โอ้แป๊ะเก็บ codex การเก็บ codex มันจะทำให้ได้ EXP ด้วย เพราะอย่างนั้นก็เก็บไปเถอะอย่าคิดมาก โอเค ไปลุยกันต่อเลย save เกม เกมนี้มันก็มี auto save เหมือนกัน วันที่ 4 นาทีแล้ว Spirit of Wolf เจอนี่หน่อย Lightning Arcana Bow เรียบร้อย
As you say.
เอาไปกินอีก จิ้ว จิ้ว Arcana Bow จิ้ว จิ้ว คาถาในเกมนี้มันไม่ได้แบบอะไรอะมันไม่ได้เอาไว้ฟาดมันยิงอะแต่มันยิงก็จริงแต่มันแบบอ๋ออ้าวมีตามหลังมาตัวหนึ่งเหรอ งั้นเจอนี่หน่อย My Blast Lightning แล้วตามด้วย Arcana Bow pattern สมบูรณ์แบบ เจ้าชนะข้าในโลกความโลกนี้ไม่ได้หรอก อะไรเอ่ย Sloth Demon ปีศาจสล็อตเดี๋ยวขอรอ mana ฟื้นนิดนึง โอเคไปเลย save เกม
So, you are the mortal being hunted.
เจ้าเนี่ยละมนุษย์ที่ถูกเลือกมานี่
The small one.
แล้วกินอย่างนี้
Is he to be a snack for me?
จะเป็นอาหารขนมให้ ข้าใช่ไหมล่ะ
I don't like this.
ไม่ชอบเลยเขาคงไม่ช่วยแล้วแน่
Help.
เอาว่าเรารีบไปดีกว่า <laughs> ไม่ว่ายังไง ปีศาจจะจัดการกับเจ้าเอง
The demon will get you eventually.
อะไรเช่นสแกน บางทีศัพท์ก็ยากเกินไปสำหรับคนปกติที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ
Perhaps there will even be scraps.
แล้ว นา แล้วจะช่วยไหมเนี่ย ช่วยเลยไม่มีทางนัดไม่อะไรช่วยเขาดาเจ้าใจหรอกนะ
Nothing can help you. Be gone.
จงไปซะ
Surely you have better things to do.
เจ้าคงจะมีอะไรอื่นให้ทำละ
Not a sloth mortal.
ตอนนี้ข้าเหนื่อยแล้วล่ะ
Oh,
ข้าขี้เกียจเสวนากับเจ้า
I'm tired already. I am
ทำไมนายถึงถือเรียกว่าสล็อตล่ะ เพราะว่าข้าคือจิตวิญญาณแห่งสล็อต
the creature of the Fade. Unlike yourself, mortals are
อสูรกายของโลก มายาไม่เหมือนเจ้า
visitors here. No,
เจ้าเป็นแค่มนุษย์ที่เข้ามาในโลกนี้
yourself only the mortals like yourself truly annoying.
แล้วก็มีแต่มนุษย์ข้อเจ้าที่น่ารำคาญ
You are
อาวุธใช่ใช่แล้วมนุษย์
a mortal
ที่มีความตั้งใจ
you,
และ
the sort of creature that some spirits
นั่นแหละสิ่งที่พวก
I might be inclined for such an myself.
วิญญาณ ต้องการละ
It would be interesting to see the mortal through your eyes, live inside your form.
อ่า ฮะ
But I'm disinclined to begin such a struggle.
ขี้เกียจแปล
Indeed. Now,
เอาละเจ้าต้องการอะไร
what
ต้องการให้ช่วย
have a very nice
มีคาถาสวยนี่
staff.
เจ้ามีอาวุธแล้วนี่ทำไมต้องการ
Go.
ให้ข้าช่วยอีกล่ะ
Weapon, since you have earned it. Be valueless.
He looks powerful.
เขาก็ดูเก่งนะ
It might be possible that he could teach you to be like him.
Like me? You mean teach the mortal to take
จะให้เป็นอย่างข้าเหรอ จะให้ มนุษย์ เข้าไปอยู่ ในร่างของอสุรกายไงเหรอ
this form? Why? Most mortals become attached to their forms, to learn to change.
ม นุษย์ส่วนใหญ่ไม่มี ทางทำได้หรอกนะ
You, on the other hand,
เจ้ามันคนละ วิถีของข้าเจ้าหนูน้อย
little one, might be a better student. You fled away
เจ้านะทิ้งร่างมนุษย์ไปตั้งปี
years ago.
ไปหลายปีแล้ว
I don't think I'd make a very good bear. How would I hide?
ก็ การซ่อนตัวไม่ช่วยอะไรเราต้องเผชิญหน้าสิพวกเรากันเหรอ
I have faced more in this place than you can imagine. Fear is just one more thing.
ฉันผ่านอะไรมามากกว่า นายที่คิดแล้วก็
You are right. Hiding doesn't help.
แต่เขาพูดถูกแล้วการซ่อนไม่ช่วย อะไรขอโทษนะ
Sorry, it's the fade. It changes you.
ก็นี่ คือโลกมายามันจะค่อยๆเปลี่ยนพวกเราไป
I'll try. I'll try to be a bear.
จะพยายามแล้วกัน
If you'll teach me.
จะพยายามกลายเป็นหมี
That's nice.
เยี่ยมมาก
Teaching
แต่การสอนนะ
is so exhausting.
มันเหนื่อยมาก
Away with you now.
ไปให้พ้นก่อนแล้วตอนนี้ บอกแล้วไงเขา คงไม่ช่วยเราหรอก
I told you he wasn't going to help us.
นะ นะ เมาส์อยากให้สอนนะ
You wish to learn my form,
อยากจะเรียนรู้วิธีการแปลงเป็นอย่างข้านะ
little one?
งั้นขอท้าดวลจงตอบคำถามข้าให้ผ่าน3ข้อและข้าจะสอนเจ้าได้
Then I have a challenge I throw. Answer three riddles correctly,
จง
and I will teach you. Fail, and I will devour you both.
ถ้าผิดถ้าไม่ผ่านแล้วก็จะกลืนกินเจ้าทั้งคู่เลย
Which is
มา ได้
Truly? This gets more and more promising.
งั้นข้าสัญญานะ
My first riddle
ปริศนาแรก
is this.
I have a sea with no water, court with no sand, tower with no people, mountain without land.
I have a sea with no water, coasts with no sand,
What am I?
islands without people,
ข้าคือทะเลไร้ซึ่งน้ำชายหาดไร้ซึ่งทราย
mountains without land. What am I?
เมืองไร้ซึ่งผู้คน ภูเขาไร้ซึ่งดินแดน และข้าคืออะไร ทะเลทรายเหรอ ไม่ใช่มั้ง เรือ พระจันทร์ แผนที่ ความคิด ความฝัน แผนที่ละมั้ง ถูกต้องไปข้อต่อไป
Let's move on. The second riddle. I'm rarely touched, but often held. If you have wit,
ข้อที่สอง I rarely touch but often held. If you have it you will use me well. What I am? ข้าอะไรอะจับได้ยาก แต่ก็ถือไว้ตลอดเวลา แต่ถ้าเจ้ามีแล้วจะได้ใช้อย่างดี Handle มือจับเหรอ ลิ้นเหรอ Temper อะไร อุณหภูมิ ลมหายใจ ความรู้ หรือว่าดาบ Rarely touch but often held จับแทบไม่ได้แต่เราถือ ความรู้มั้ง
Are you even trying?
อ๋อ
The answer
อะไรลิ้นเหรอ
is a tongue.
คำตอบก็คือ
To feast. What a delight.
เจ้าอยู่นิ่งๆนั่นละ
Stand still.
ไม่นะข้าไม่ยอมหรอกนะ My boss ตู้ Lightning อาคาน่าโบและเอาคาถาจิ้ม โอ้ยอาคาน่าโบ Lightning เออ
You are a pest. Not worth all this exertion. I will teach the mouse to be the bear.
เออเจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆข้าสอนเจ้านั่นก็ได้ถ้าเจ้าจะได้ไป
Am I a bear?
เย้ฉันเป็นหมีแล้วรู้สึกหนักจัง
Heavy.
ก็โอเคอะนะ
No. Go then.
งั้นไปได้แล้ว ไป จัดการ
Defeat your demon
ปีศาจหรืออะไรก็ได้ที่ตาแล้ว ก็
whatever you intend to do.
ไปให้พ้น หน้าข้าได้แล้วล่ะ
I don't hear mortal prattling.
ก็แหมมันก็น่ารักดีหรอกนะ
Taught the mouse to be
คุณหมีสล็อตคุณน่ารักออกจะตายดูสิดูสิมีหนามด้วยถ้าเป็นอย่างนี้อ่าดูมันไม่เหมือนหมีนะเหมือนหมาป่าเออไม่เปลี่ยนใจละเจ้าไม่น่ารักเอาซะเลยโอเคเรามาพักกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจริงแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ